สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์เชนครับวันนี้นะฮะรายการของเราครับเซียนในป่าปราชญ์ริมทางครับจะพาท่านผู้ชมไปไหนนะฮะตามมาเลยครับ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับป๋าชื่ออะไรครับ
ชื่อลุงน๊อตครับผม
ลุงน๊อตลุงน๊อตทำอะไรบ้างครับป๋า
ทำพวกรถคลาสสิกทำอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆครับผม
พูดง่ายคืออู่ที่ป๋าทำเนี่ยเป็นอู่ที่ทำรถคลาสสิกโดยเฉพาะ
ครับผม
อ๋อส่วนมากจะทำรุ่นอะไรครับ
เมื่อสมัยก่อนทำพวกดัตสันช้างเหยียบหกสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ ห้าสองหนึ่งอะไรเงี้ยครับผม
เป็นแนวสไตล์ไหนครับทำสวย
เนี่ย ทำสวยครับ
ทำแรงทำสวยเนาะ
ทำสวยครับไม่ทำแรงครับเน้นเดิม
ก็คือ คือพูดง่ายๆคือทำให้เป็นสไตล์เดิมๆที่สุด
ๆครับผม
อ่า ป๋าทำมานานยังครับที่นี่
ประมาณยี่สิบปีครับ
ป๋าพาผมไปดูหน่อยครับว่าป๋ามีอะไรบ้างครับผม
ได้ครับผม
ได
ตามมาเลยครับ
้ครับ
เนี่ยที่ที่ทำเสร็จแล้วนะยังไม่เสร็จดีรอทำภายในอยู่ก็ตัดผุทำสีใหม่ทั้งคัน
อ๋อสวยงามมากเลยป๋าอย่างนี้สีฟ้าแบบนี้เขาเรียกสีอะไรอะป๋าแบบนี้
อ่าสีเขียวอะไรฟัดเทลอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อพวกสีพาสเทล
ครับผม
สวยนะสวยนะก็คือ
ครับผม
เราได้มาแล้วก็ตัด ทำการลอกสีทำสีใหม่
ใช่ครับผมตัดผุทำสีใหม่
อ๋อ คันนี้เสร็จหมดยังครับ
ก็เหลือทำภายในครับ
อ่านี่ฮะมีอะไรอยู่ในรถนะครับท่านผู้ชม อ๋อสวยงามสวยงาม
รอคิวช่างทำภายในให้อยู่
อ๋อ ก็คือป๋าก็รับพูดง่ายๆคือรับเก็บทรงรถพวกนี้
ครับผม
อ๋อ นี่นะครับท่านผู้ชมครับสีสวยงามมากอย่างนี้เขาเรียกโฟล์กรุ่นอะไรอะป๋า
รถโฟล์คตู้หน้าวีครับ
โฟล์กตู้หน้าวี
ครับผม
ถามกระซิบนิดนึงครับป๋าถ้ามีคนมาขอซื้อคันนี้ป๋าขายไหม
ยังไม่ขายครับ
อ่า
<laughs> ยังไม่ขายครับ
ถ้าถ้าเขาขายในราคาตลาดเขาขายคันเท่าไหร่ป๋าแบบเนี้ย
ก็มันสุดแต่ความพอใจนะนี่เรื่องจริงเลยนะ
อ๋อ
มันที่ความพอใจ
อยู่ที่ความพอใจเลย
อ่าที่ความพอใจบางคนก็ก็ ราคาสูงตั้งราคาสูงแต่ที่ความพอใจแต่จริงๆแล้วผมยังไม่มีราคาในใจที่จะขายก็เลยไม่ยังไม่รู้ไง
คือ อ๋อ อ๋อก็พูดง่ายๆคือ ไม่ยังไม่สนใจจะขายแต่ส่วนใหญ่คือราคาของสินค้าประเภทนี้ก็เป็นตามแล้วแต่ความพึงพอใจของคนสองคนตกลงกัน
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
ก็มีตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านนะครับ
ครับผม
ที่ทราบมา
ครับผม
อ่ะป๋าละคันขาว
ครับคันขาวก็ทำนับหนึ่งใหม่เหมือนกันเลยครับทำแบบนั้นหมดเลย
คันขาวทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวป๋า
ตัดผุตัดผุทำสี
คันนี้มันเปิดกระจกแบบนี้ได้
อ่าครับผมเป็น
แล้วคันนี้มันทำได้ไหม
ทำได้ครับต้องไปซื้อมาใส่ ต้องซื้อมาใส่
อ๋อเราซื้อมาใส่
ครับผม
อ๋ออย่างนี้คือเป็นโฟล์คนาวีเหมือนกัน
ใช่ครับผม
อ๋อสวยนะเนี่ยคันนี้เนี่ย
ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับภายในฮะ คันนู้นมันมีของอยู่เดี๋ยวขอดูคันภายในคันนี้หน่อยได้ไหมป๋าเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ครับผม อืมนะครับ
นี่ก็นี่ก็ยังไม่ได้ทำภายในต้องทำต้องรอทำภายใน
อ๋อเราทำภายในเหมือนกันแต่อันนู้นมันมีของอยู่เราขอดูคันนี้แล้วกันคันนี้เพราะว่าคันนี้ไม่ได้มีของวางนะครับ
ใช่ครับผม อ่าครับผมอ่าครับครับเข้าไปถ่ายได้เลย
อ่า นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ภายในกุ๊บกิ๊บน่ารักนะครับ เออ ป๋าไอ้โหน่งๆอันนี้คืออะไร
เก็บอย่าเก็บยางอะไรครับ
อ้าวเขาแล้วเขาใส่ยังไงอ่ะยกเบาะออกเหรอ
นี่ใส่ด้านหน้านี่
อ่าเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
นี่ครับต้องพับเบาะออกมา
อ่าครับเบาะนะครับท่านผู้ชม
พับเบาะออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับผม
ก็แสดงว่าล้อไม่ได้หนามาก
ไม่ได้หนาครับ
แคบๆนะครับ
ครับผม
อืมยกเอางี้
ครับ
เออน่ารักน่ารักนะฮะท่านผู้ชมครับ อยากมีกับเขาสักคันหนึ่งเหมือนกัน นี่ ภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รถพวกนี้คือเรามาใส่แอร์แยกหมด
ได้ครับใส่ย้ายได้ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใส่กันนะ
ใส่ใส่ก็มีบางคนก็อยากใส่ก็ใส่บางคนก็ไม่อยากใส่ก็ไม่ใส่แล้วแต่เขาอะไรเงี้ยครับอันนี้เปิดได้ครับเปิดได้รอบคัน
ใส่เสร็จ ก็ได้ใช่ไหมอ๋อ น่ารักนะครับนี่ เปิดได้นะครับกระจกมองหลัง อ่ากระจกหลังนะครับ
เปิดได้ทุกบาน
อันนี้ คือภายในแล้ว
ครับ
ไอ้ก้อนนี้คืออะไรปะ
ไฟไฟไฟ
รู
ไฟในรถอ่ะอ๋อรูรูรับเอ่อคือว่า
รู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 
สมัยก่อนมันจะไม่มีแอร์ไง
อืม
อากาศก็จะเข้ามา
อ๋อเปิดข้างบน
เข้าตรงช่องตรงกลางนู้นอ่ะแล้วตัวตัวนี้ปรับทิศทางลม
อ๋อ ครับ
ฮะ ให้ให้เข้าออกข้างๆเรื่อยออกข้างหลังนี้
ไหนขอ อ๋อไหนขอไปดูหน่อยปะ
ครับ
อ่าพูดง่ายคือโฟล์ครุ่นนี้มันเกิดก่อนที่มันจะมีระบบ air condition พูดง่ายๆมันก็เลยใช้เป็นระบบเปิดลมแทนเนาะ
อ่าเนี่ยลมเข้านี่
อ่า
เข้าสองช่องนี้
เราชมเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่นะครับ ลมจะเข้านี่นะครับสองช่องนี้นะครับ
อ่าครับผม
นี่นี่นี่ นี่นะครับ สองช่องนี้แล้วก็ไปโผล่ข้างหลัง
ข้างหลังอ่าแล้วก็จะมีตัวปรับ ทิศทางลมจะไปข้างหลังหรือว่าจะให้ออกข้างอะไรเงี้ย
อืมอย่างนี้คือ
ครับผม
คุณลุงเนี่ยก็เอารถมาทำการฟื้นฟูสภาพ
ครับผม
รถรุ่นเก่าไม่มี power ใส่ power ด้วยไหม
บางคนเขาก็ใส่แล้วแต่ว่าของผมส่วนใหญ่จะไม่ใส่ผมจะเน้นเดิมๆครับผม
ก็เป็น power เลย
ครับมันก็ไม่หนักมากครับ
อ๋อรับได้
ครับผม
นะครับเห็นมีรถที่รอคิวทำอยู่พาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับผมเชิญเลยครับ ตามเลยครับ
เอ๊ะ คันนี้รถคุณลุงป่ะครับเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้คือ
อีซู ฟอสเตอร์แซด สองพันห้า ครับผม
เพื่อแซ่สมนาขอแวะดูคันนี้หน่อย
ได้ครับ
คันนี้ทำอะไรบ้างครับคุณลุงครับ
คันนี้ทำอะไรก็ทำภายใน เป็นเบาะเรคาโลหนังอาคาทาร่า
อือหือ
หน้าปัดอาคาทาร่า
นี่มันสายซิ่งเลยนี่นะ
ครับ แต่เครื่องเดิม
แต่เครื่องเดิม
ครับ
อ่าขอดูภายในหน่อยครับขอดูภายใน
สองพันห้าเดิมๆ
ไม่ได้ทำเครื่องซิ่ง
ไม่ได้ซิ่งครับ
นี่ รถ รถออกสไตล์คลาสสิกนะครับ
ครับ
อืมสวยงามสวยงามสีเสือก็คือทำหมดเลย
ครับก็ทำเองที่นี่ครับ อันคันเหลืองนี่ สามล้อหัวกบอยุธยา
วันนี้ไปซื้อถึงอยุธยามาเลย
ครับ
คืออันนี้เราไปตามหามาทั่วประเทศเลยไหมครับลุง
<laughs> ไม่ใช่มันก็ไม่เชิงทั่วประเทศหรอกก็ก็ถ้าเจออยากได้ก็ถามซื้อขายก็ได้ก็ซื้อมาอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ ผมกำลังมองอยู่นะว่าคุณลุงมีตุ๊กตุ๊กนนท์หรือเปล่า
อ๋อตุ๊กตุ๊กนนท์ไม่มีครับนี่นี่อยุธยาครับผมนี่ก็ใช้ใช้งานได้แทบทุกวัน
อ๋อนี่ นี่นี่นี่
ใช้แทบทุกวันแล้วก็มีดัตสันก็อยู่ตรงโน้นห้าสองหนึ่ง
นี่นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
นี่คือ รถ รถรุ่นอะไรลุง
สามล้อไดสุอยุธยาครับ เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นรถ second hand ญี่ปุ่นสมัยก่อนนี้
อ่ะลุงครับผมถามหน่อยครับ ถ้าคันนี้คนขอซื้อแพงไหม
ก็น่าจะสองประมาณสองแสนสี่อะไรเงี้ย
สองแสนสี่เครื่องอะไรคุณลุง
เครื่องไดสุสามสูบครับ
แต่สูบสามสูบ
ครับ
อ๋อ
ครับ
สวยนะเนี่ย
เปิดดูได้ครับ
อ่าเปิดให้ดูหน่อยครับผม อันนี้ภายใน
ครับผม
นี่นะครับท่านผู้ชม ก็เป็น power เหมือนกัน
เผาเชิงกันฮะ
ระบบแอร์ นี่ครับระบบแอร์ของรถคันนี้ครับสิบสองโวลต์ เลือกระดับความแรงได้สามระดับนะฮะรุ่นนี้น่าจะเลือกไม่ได้น่าจะแรงเลยเปิดแล้วแรงเลย
ครับผม
อ๋อสวยงามสวยงามสวยงามเครื่องมันอยู่ตรงไหนครับคุณลุง
เครื่องอยู่ตัวนี้ครับ
อ่า
ไตนี่ครับเปิดดูไหมครับ
อ่าครับขอดูเครื่องหน่อยครับ อืม
เป็นเครื่องไดฮัตสุสามสิบเป็นรถกระป๋อทั่วไปเลยครับเครื่องเดียวกับรถกระป๋อสี่ล้อ
ชื่อเดียวกับตุ๊กตุ๊กไหมลุง
ได้เครื่องเดียวตุ๊กๆเลยเครื่องเดียวดูเดียวกัน
อ๋อไอ้ตุ๊กตุ๊กก็คือเครื่องตัวนี้เลย
ใช่ครับผม
ที่เขามาวิ่งกันเสียงเหมือนเครื่องมอไซค์อะนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเสียงเพราะ
อ๋อ เป็นเครื่องคาบู
ๆครับผม
รถรถเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ
ครับไว้ ขายของตลาดนัดได้
ทุกวันนี้ยังขายของตลาดนัดอยู่
ครับผม
อ๋อ เอ้นี่ดีกว่าครับลุง คันนี้มิตซู
มิตซูครับ
มิตซูจี๊ป
จิ๊บมิตซู
มิตซูจี๊ปนี่คือมันเป็นยี่ห้อหรือมันเป็นรุ่นหรือมันเป็นอะไร
คือตัวนี้เขาตามตำนานเขาบอกว่าตอนญี่ปุ่นแพ้สงครามมันก็ทำใช้หนี้สงครามโลกครั้งที่สองครับ
คือมิตซูบิชิ
ใช่ครับผม
มิตซูบิชิทำทำรถจี๊ป
อ่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ครับผม
ใช้หนี้สงครามโลก
ใช่ครับผมตอนนั้นที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกอะครับ
เฮ้ยเป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะผมไม่ทราบจริง
เขาต้องเขานั้นเขาเขาทำสัญญากันไว้ยังไงเราก็ไม่เราก็ไม่รู้นะ
นี่ครับ มิตซูบิชิจี๊ปนะครับ
ครับผม
นี่ ท่านผู้ชมดู ผมนึกว่าจี๊ปเนี่ยมันเป็นยี่ห้อรถแต่มิตซูจี๊ปเนี่ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะ
ใช่ของญี่ปุ่นความจริงมันเป็นต้องเป็นของอเมริกันหรือเป็นของอะไรพวกนี้น่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่นี่ญี่ปุ่นก็แพ้สงครามโลกไงสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นก็แพ้สงครามก็ต้องทำใช้หนี้สงคราม
อ๋อ
ครับผม
ขอดูภายในหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อืม
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ four wheel วงไล power
เกียวโต้
ครับ
โอ้กี่สิบปีเนี่ย คุณลุง
หลายหลายนานมากแล้วครับ
นี่ครับเกียวโต้โฟวิน นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่มันคันเกียร์เหมือนคันเกียร์
เซิร์ฟ
สตาร์ด้าเซิร์ฟ
ไม่ มิซูไอ้นั่นอ่ะแล้วไอ้โตโตต้าแลนด์ครูเซอร์เซิร์ฟอะไรพวกนั้น
เออ โตต้าแลนด์ครูเซอร์เซิร์ฟ อย่างนี้เครื่องมันเป็นเครื่องเครื่องมันอะไรนะ
เครื่องเครื่องโตต้า สอง แอล เทอร์โบ
เครื่องเดิมมันเป็น สอง แอล Turbo
ไม่ใช่ฮะเครื่องเครื่องเดิมเป็นเครื่องมิซูพวก
อ๋อ
สี่ ดี อาร์ ห้า สี่ดี อาร์ห้า
อ๋อ
แต่ทีนี้ไม่ได้ไม่ทราบคันนี้เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาเป็น อ่าฮีโร่
อืม
สอง สอง แอล เทอร์โบเครื่อง สอง แอล เทอร์โบ
นี่ดีกว่าครับคันนี้คันคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรครับลุง
ดัตสันดัตสันห้าสองหนึ่งครับ
ภาษาห้าสองหนึ่งขอดูเต็มๆหน่อยได้ไหมฮะ
ครับผมเชิญเลยครับ
อ่าขอดูเต็มๆหน่อยครับท่านผู้ชมมาเราดูกันนะครับ โอ้ เฮ้ยได้ว่ะ
นี่ก็เป็นเกียร์เกียร์คอเกียร์อยู่ที่พวงมาลัย
นี่
เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย
อืม
ในเกียร์
นี่ครับท่านผู้ชมเกียร์อยู่ที่พวงมาลัยยุคเก่าเกียร์ก็จะอยู่ที่พวงมาลัยนะฮะ
ยุคเก่าเก่าแล้วผมก็ทำมาเป็นเป็นเก่าๆทำเป็นย้อนยุคให้เป็นเดิมให้หมด
ชอบภายในอ่ะสวยจังสีครีมคลีนคลีนดี
ครับ
เออนี่คือกระบะดัตสัน
ครับผม ดัตสันห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งเห็นมีคันนี้คันนี้จอดอยู่
ครับ นี่ก็ห้าสองหนึ่งเหมือนกัน
ห้าสองหนึ่งเราทำ
ทะเบียนทะเบียนตรงรุ่นทะเบียนทะเบียนตรงกับรุ่นเขา
อืม
รอทำ
รอทำคันนี้รอคิวทำอยู่นะครับท่านผู้ชม
ครับผมครับผม
โอ้ คุณลุงครับแล้วถ้าลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะสอบถามเรื่องการทำรถคลาสสิกนะครับการทำโฟล์กเอารถมาให้ทำเนี่ยจะติดต่อคุณลุงได้ยังไงครับ
อ่าที่เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับ
แปดสามสองห้าสี่ศูนย์สี่ครับลุงน็อตครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับวันนี้นะครับ อี พี นี้นะครับกับลุงน็อตนะครับเซียนของเราที่ทำรถโฟล์กนะครับส่วนตอนหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับแต่วันนี้ผมอาจารย์เชนครับต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ